ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศชาวคริปโตกับทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมิกันนะคะ สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
อ่าเป็นไงชาวคริปโต
ครับก็ขออนุญาตสรุปภาวะตลาดนะครับว่าราคาเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันของ Bitcoin ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับก็ปรับตัวขึ้นมาจากเมื่อวาน สองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
Ethereum อยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐก็ปรับตัวจากเมื่อวานเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
Binance Coin สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐปรับตัวขึ้นมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้ครับสามารถแซง Cardano ขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่สี่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐครับก็บวกขึ้นมาเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Cardano ตอนนี้หล่นลงมาอยู่อันดับที่ห้าครับก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์สหรัฐก็บวกขึ้นมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมส่วนตลาดไทยเช้านี้ครับ Most Active ยังเป็นเหรียญกาล่าครับเหรียญกาล่าตอนนี้ราคานิ่งก็อยู่ที่ สิบสองบาทจุดศูนย์แปด สตางค์ Bitcoin หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ยู เอส ดี ที หรือ Tether ครับ Tether ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามบาทจุดยี่สิบหก สตางค์ครับตอนนี้เนี่ยราคาของ ยู เอส ดี ที นะครับก็ค่อนข้างร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยสามารถแตะขึ้นไปที่ สามสิบสี่ บาทได้เลยนะครับในช่วงที่คริปโตเคอเรนซีทั้งตลาดเนี่ยเป็นขาลงนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพอคริปโตทั้งตลาดเนี่ยพยายามที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับทำให้เหรียญ Tether อย่าง ยู เอส ดี ที เนี่ยก็เริ่มมีการขยับลงมานะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าเงินไทยนะครับที่มีการแข็งค่าขึ้นมาด้วยก็เป็นได้นะครับ ตามมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับก็บวกขึ้นมา สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญ Bitkub Coin อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสามบาทจุดแปดเก้าสตางค์บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนเนื้อหาของวันนี้ครับก็เหมือนจะเป็นข่าวใหญ่ นิดนึงนะครับผมก็เป็นข่าวใหญ่แล้วกันนะทางรัสเซียนะครับผมตอนนี้เนี่ยรัฐบาลรัสเซียและก็ธนาคารกลางนะครับผมก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับการเสนอร่างกฎหมายควบคุมคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับก็ทางรัฐบาลรัสเซียและก็ธนาคารกลางรัสเซียจะปฏิบัติบิตกับบิตคอยน์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเงินสกุลเงินหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นอ่าจะเป็นเงินแล้วนะครับผมจะไม่กล่าวว่ามันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วนะครับรัสเซียบอกว่าบิตคอยน์
ตาย เออ โดนคุมแล้วโดนคุม
คือเงินอ่ามาคุมแล้ว
โดนคุม
แล้วบอกมันคือเงินนะครับผมก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับผมซึ่งสกุลเงินดิจิทัลนะครับก็คือ Bitcoin เนี่ยจะสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในรัสเซียนะครับก็ต่อเมื่อมีการทำธุรกรรมผ่านระบบธนาคารหรือตัวกลางที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นครับก็
อืม
การทำธุรกรรมอ่ะครับ
จะ จะอิสระแบบเดิมไม่ได้แล้วโดนคุมแล้ว
อิสระแบบเดิมไม่ได้ครับผมก็บางประเทศก็บอกว่าบิตคอยน์ไม่ใช่เงินนะคืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่รัสเซียบอกว่าเห็นข้อดีของเทคโนโลยีของมันนะฮะแต่ว่ามันก็ควรที่จะถูกควบคุมเหมือนกันแล้วก็บอกว่าอ่ะบิตคอยน์อยากใช้กันนักมามาเป็นเงินเลยแต่ก็ต้องควบคุมนะอ่ะก็การทำธุรกรรมของบิตคอยน์ที่มีมูลค่ามากกว่า
เออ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  อืม อืม
หกแสน รูเบิลหรือประมาณ แปดพัน ดอลลาร์นะครับผมขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีการชี้แจงต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ถ้าหากฝ่าฝืนเนี่ยจะถือเป็นการกระทำความผิดทางอาญาเลยครับผม
อืม อืม
ก็การเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับผมก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับว่ามันจะมีการส่งผลต่อธุรกิจแล้วก็พลเมืองในรัสเซียอย่างไรนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับว่าตอนนี้นะท่าทีของรัสเซียเนี่ยเป็นมิตรต่อคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นแล้วแน่นอนเลยนะครับผมก็คือชัดเจนแล้วนะว่าท่าทีเนี่ยเป็นมิตรนะครับผมถึง อันนี้คือไม่ใช่ต่อต้านนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยก็ได้มีการออกจดหมายมาใช่ไหมที่แนะนำนะครับผมให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยออกมาแบนนะครับผมหรือแม้แต่การซื้อขายคริปโตหรือแม้แต่การขุดนะครับแต่วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยบอกแล้วนะเฮ้ย ประเทศเราเนี่ยจะเสียโอกาสไปไม่ได้นะเราเนี่ยมีทรัพยากรที่เพียงพอนะถ้าเราตัดโอกาสตรงนี้ไปนะประเทศเราเนี่ยจะล้าหลังไปเลยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปคุยกับธนาคารกลางเองหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมอันเนี้ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ก็จะประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเองให้บิตคอยน์เป็นสกุลเงินนะครับผม มาถึงทางฝั่งของเหรียญ Tether ครับ ยู เอส ดี ที ครับผมล่าสุดนะครับผมทางสมาชิกสภาสหรัฐครับก็ได้มีการเตือนกล่าวนะครับผมว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยเหรียญ stable coin นะครับเปรียบเสมือนระเบิดเวลาครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมซึ่งสมาชิกรัฐสภารายหนึ่งเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของมันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ทาง Capitol Hill เนี่ยก็ได้ความสำคัญค่อนข้างมากเลยนะครับผมซึ่งคุณ วาเรน เดวิสันนะครับผมในรูปภาพนี้ก็กล่าวนะครับว่ามันคือระเบิดเวลานะคือเป็นการระเบิดเวลาทางการเงินที่เกิดจากความไม่มั่นคงของเหรียญนะครับซึ่งทางเดวิสันเนี่ยก็กล่าวนะครับว่ามันไม่มีความโปร่งใสใน Tether เลยนะคือทางบริษัท Tether ที่เป็นผู้ออกเหรียญเนี่ยไม่เปิดเผยเลยว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็เนี่ยควรจะเป็นกรอบที่เปิดเผยต่อนักลงทุนได้แล้วนะครับซึ่งเดวิสันเนี่ยบอกนะว่าหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยควรควบคุม Tether มากกว่า Ripple เสียอีกนะครับ Ripple เนี่ยก็เป็นบริษัทผู้ออกเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีคดีความกับทางกลต.สหรัฐนะครับที่กลต.สหรัฐเนี่ยเพ่งเล็งไปยังเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเพราะกลต.สหรัฐมองว่าเฮ้ย เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมันเป็นหลักทรัพย์หรือเปล่านะคือเหมือนเป็นการปล่อยหุ้นกู้หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะซึ่งทาง Tether เนี่ยก็บอกแล้วนะครับไม่ใช่นะการออกเหรียญครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการออกเหรียญคริปโตนะฮะซึ่งตอนนี้คดีความก็ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัท Ripple ก็จะมีข้อที่ได้เปรียบมากกว่ากลตสหรัฐอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าเดวิสันนี่ก็มองนะครับว่า Tether เนี่ยมันควรที่จะควบคุมมากกว่า Ripple นะคุณจะไปเสียเวลากับ Ripple ทำไมคุณเนี่ยต้องมาดู Tether นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวนะครับผมว่าทางบริษัท Tether เนี่ยอาจจะไม่ได้เอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาตรึงมูลค่าไว้กับ Stable Coin แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ทำให้เป็นข้อถกเถียงกันนะครับผมว่าเฮ้ย Tether เนี่ยเสกเหรียญ Stable Coin ขึ้นมาตามอำเภอใจหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเดวิสันนะครับผมเขาก็ไม่ใช่คนที่ต่อต้านคริปโตเคอเรนซีนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างสนับสนุนคริปโตอันดับต้นๆนะในรัฐโอไฮโอในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับซึ่งเดวิสันก็เป็นสมาชิกของ Congressional Blockchain Caucus และ House Financial Services Committee นะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมานะก็มีการพิจารณานะครับเกี่ยวกับ Stable Coin จากคณะทำงานของประธานาธิบดีในตลาดการเงินนะครับก็ทางปลัดกระทรวงการคลังนะครับก็จะชี้นำการพิจารณาครั้งนี้ด้วยนะครับผมซึ่งก็มีการแนวโน้มนะครับที่จะผลักดันนะครับผมให้มีการจำกัดการออกเหรียญ Stable Coin ของตัว Tether นะครับผมแล้วก็จะมีการเน้นนะครับให้กับสถาบันรับฝากเงินประกันซึ่งหมายถึงธนาคารเป็นหลักเลยนะครับ บ้านเราครับก็ เจฟิน นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวนะครับที่ทาง เจฟิน เนี่ยจับมือกันกับ บี ที เอส Skytrain นะครับก็ตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่าเขาก็ได้เริ่มมีประกาศ D-Day เกี่ยวกับการใช้ เจฟิน คู่กับทาง บี ที เอส แล้วนะครับก็เหมือนทาง เจฟิน เนี่ยจะเป็นการเอ่อเร่งการเข้าใช้งานนะครับสู่ระบบนิเวศที่อ่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นนะครับผมก็ D-Day เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์วันเดือนนี้นะครับผมก็ทาง เจฟิน เนี่ยก็บอกนะครับว่าจะใช้เหรียญ เจฟิน เนี่ยแลก Rabbit Point ครับจาก Rabbit Rewards นะครับเพื่อที่จะมาใช้งานเครือ บี ที เอส เลยนะครับผมก็จะมีทั้งพวกรถไฟฟ้านะครับ Kerry Express McDonald's McDonald's แล้วก็อื่นๆนะครับผมซึ่งหวังจะเพิ่มฐานผู้ใช้งานเนี่ยไปสู่ระดับหนึ่งล้านรายภายในปีนี้เลยนะครับซึ่งนะรูปแบบการใช้งานนี้ครับผมก็จะเป็นการใช้ point แลก point นะโดยการนำโทเค็น เจฟิน เนี่ยไปแลก Rabbit Point นั่นเองนะครับผมก็ผู้ใช้งาน บี ที เอส นะครับขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถเอา เจฟิน เนี่ยไปแลกกับ Rabbit Point แล้วก็มาแลกตั๋วนะครับขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับผมแล้วก็ร้านอาหารอื่นๆนะครับผมซึ่ง Rabbit Rewards เนี่ยก็อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยใบอนุญาตนะครับแล้วก็เป็นการให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นะครับผมซึ่งตัว เจฟิน เนี่ยก็คือ utility token นะหรือ utility เอ่อหรือ token ที่พร้อมใช้งานนะครับเป็นโทเค็นที่เพื่อการใช้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้เป็นสื่อกลางในการชำระเงินนะครับหรือว่า means of payment นั่นเองนะครับผมซึ่งจะสามารถขยายการใช้งาน เจฟิน เนี่ยไปได้เลยนะครับผมโดยไม่ขัดต่อความขัดแย้งของข้อห้ามของทางธนาคารแห่งประเทศไทยและก็กลตนะครับผมก็เปรียบเสมือนเป็นโทเค็นตัวหนึ่งนะเขาก็ไม่ได้เอาออกมาให้มันใช้เป็นสกุลเงินนะครับผมซึ่ง ก็จะเริ่มมีการเปิดให้ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับได้ใช้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็จะมีใช้งานผ่านแอป เจ ไอ ดี นะครับผม ซึ่งจะมีการเพิ่ม Rabbit Points เนี่ยเข้ามาอยู่ในแอป เจ ไอ ดี ด้วย แล้วก็จะใช้ JFIN เนี่ยแลก Point ซึ่งทางเอ่อทาง JFIN เนี่ยก็จะมีจัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษในการแลกให้ด้วยนะครับผม ก็นี่ก็ต้องดูกันไปนะครับว่าถ้าใครเนี่ยมีแอปของ เจ ไอ ดี เจ ฟิน เนี่ยก็ไปซื้อเหรียญ JFIN แล้วก็เอามาแลกกันกับ Rabbit Point นะ ไม่รู้เขาแลกกันยังไงนะฮะ หรือว่าใครเนี่ยที่มี Rabbit Point อยู่แล้วก็อาจจะมาแลกเป็น JFIN ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องต้องดูตอนที่เขาเปิดตัวออกมานะครับ ว่าเขาจะทำอย่างไรบ้างนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าผู้ใช้งาน บี ที เอส นะครับก็จะสามารถใช้เหรียญ JFIN เนี่ยแลกเป็นตั๋ว ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้นั่นเองครับ ก็เป็นผลงานวิจัยนะครับผมเกี่ยวกับชาวอเมริกันนะครับ ก็แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีชื่อดังอย่าง eToro นะครับ ก็ได้มีการทำแบบสอบถามเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ การวิจัยของ eToro นะครับเผยว่าคือเป็นการกระจาย portfolio ของตัวเองนะครับ คือนอกเหนือจากการกระจาย portfolio ของตัวเองนะครับ แล้วก็ให้โอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่สูงแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าชาวอเมริกันนะฮะก็สนใจในนักลงทุนที่ มีความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับผมเขาบอกเลยนะครับว่านักลงทุนที่มีความรู้ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีเสน่ห์ที่ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็เป็นเรื่องของความรักนะครับเขาบอกเลยนะครับว่าคริปโตเนี่ยตอนนี้เนี่ยมาแรงนะครับผม ซึ่งสามในสี่ของผู้เข้าร่วมการทำแบบสำรวจนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะออกเดทกับผู้ถือคริปโตเคอเรนซีมากกว่าผู้ที่ไม่สนใจในคริปโตนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับผม เกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยจะออกเดทครั้งที่สองกับคนที่จ่ายเงินเป็นบิตคอยน์ครับแล้วก็ผลสำรวจเนี่ยพบว่านะครับคนโสด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รับความสนใจมากขึ้นถ้ามีหากมีการใช้ เอ็น เอฟ ที นะฮะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์หาคู่นะครับเดี๋ยวผมคงต้องเอา เอ็น เอฟ ที เนี่ยเดี๋ยวไปหาเอาตั้ง เอ็น เอฟ ที ขึ้น Facebook ตัวเองแล้วแหละนะก็ตามการประเมินของ Pew Research Center นะครับชาวอเมริกัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้มีการจัดสรรความมั่งคั่งบางส่วนในตลาดคริปโตเคอเรนซีไปแล้วนะครับผมโดยผู้ชายอายุน้อยระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยนะครับผมคือวัยนี้เนี่ยนะครับเขาก็เป็นวัยที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการออกเดทอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นวัยรุ่นนะก็เป็นกลุ่มที่สนใจมากที่สุดในกลุ่มคริปโตเคอเรนซีนะแล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาเนี่ยจะลงทุนในอุตสาหกรรม ลงทุนอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ถ้ามีการเปรียบเทียบกันกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีเนี่ยมีเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ค่อนข้างตรงกันกับ research ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่านักลงทุนคริปโตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ชายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับสายเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาเป็นผู้ชายนะครับผมซึ่ง การรับรู้ถึงคริปโตเคอเรนซีในชาวอเมริกันนะครับก็มีความรับรู้ถึงคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างเยอะนะครับโดย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมการ ตอบแบบสำรวจเนี่ยยอมรับนะครับว่าตัวพวกเขาเองนี่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประเภทนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะว่า eToro เนี่ยทำแบบสอบถามที่ไหนนะคือถ้าทำบนแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยแน่นอนครับว่า ข้อความ ผลสำรวจตัวนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีการ bias เล็กน้อยนะคือเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปทำบนแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยแน่นอนครับว่าผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์มเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตัวคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับก็ eToro เขาไม่ได้แจ้งไว้นะว่าเขาการทำแบบสำรวจที่ไหนนะเพราะเพราะถ้าเป็นตัวแทนของชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็จะต้องทำเป็นโควต้าขึ้นมานะครับกระจายไปแต่ละรัฐเลยนะให้แต่ละรัฐเนี่ยเข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับถึงจะเป็นตัวแทนของชาวอเมริกันทั้งอเมริกันได้นะแต่ถ้าเข้ามาแค่บนแพลตฟอร์ม eToro เนี่ยโดยความคิดผมแล้วเนี่ยมันจะออกมา bias แน่นอนนะครับผมก็ ผมเชื่อว่ามันก็มีคนอีกมากมายนะที่ยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากพอนะครับแต่ว่าแบบสอบถามเนี่ยนะครับบอกมาเลยนะครับว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ทำผลสำรวจเนี่ยนะครับมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ใน Grayscale ก็มีการทำแบบสอบถามนะครับแล้วก็พบว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนชาวอเมริกันเนี่ยมีการถือครองบิตคอยน์แล้วก็นอกจากนี้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าตัวพวกเขาเนี่ยสนใจที่จะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีสกุลอื่นๆด้วยนะครับผมซึ่ง Grayscale ก็มีการประมาณการเอาไว้นะครับว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือ บิตคอยน์ปัจจุบันในอเมริกาเนี่ยกระโดดกระโดดเข้าสู่ตลาดนะครับค่อนข้างเยอะเลยในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นเรื่องของ Metaverse ครับ Decentraland ครับก็ล่าสุดนะครับ Samsung เนี่ยก็ประกาศจะมีการเปิดตัวงานแถลงข่าวนะครับผมแล้วก็ประกาศเปิดตัวนะครับในงาน Galaxy Unpacked ใน Decentraland เลยนะครับก็เป็นโลก Metaverse นะครับก็งานเนี่ยจะเริ่มในวันพุธ เวลา สามทุ่มครึ่งนะครับผมก็น่าจะเป็นเมื่อคืนนะอ่าเป็นงานที่ผ่านมานะครับผมก็จัดขึ้นไปแล้วนะครับก็ คือแฟนๆ Metaverse นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในงาน Samsung อ่า แปดสามเจ็ด เอ็กซ์ นะครับผมก็เป็นสถานที่จำลองร้านในนิวยอร์กซิตี้นะฮะแล้วก็เป็นการสร้างขึ้นใหม่บนแพลตฟอร์มเอ่อ Decentraland เลยนะครับผมซึ่งเอ่อ ผู้เข้าร่วมงานนี้นะครับก็สามารถเข้าไปคือจริงๆมันงานมันผ่านไปแล้วนะเอาเอาเอาว่าในรูปภาพเนี่ยคือตัวผมคือผมเพิ่งแคปมาจากเมื่อวานนะครับคือผมก็เข้าไปไปเดินดูแล้วนะครับผมก็เป็นช็อปของเขาซัมซุงนะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะครับก็การเล่น Decentraland เนี่ยก็สามารถเข้าผ่าน Google Chrome ได้นะครับสามารถติดตั้งได้แล้วมันก็สามารถเข้า สร้างอวตารของตัวเองเนี่ยได้สองรูปแบบนะครับผมคือหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องมี MetaMask นะครับกระเป๋าเงินคริปโตนะครับหรือสองเนี่ยคุณอาจจะเข้าในสถานะแบบ guest นะครับผมคือไม่ต้องมีกระเป๋าคริปโตก็ได้แต่ว่าก็เข้าไปแบบแบบเป็น guest ที่แบบไม่ได้มีกระเป๋าเงินหรืออะไรนะฮะแต่แนะนำว่าถ้าใครเนี่ยสามารถสร้างกระเป๋าเงินคริปโตได้เนี่ยก็สร้างไปเถอะมันสร้างง่ายมากเลย MetaMask นะฮะมันก็เป็น hot wallet ชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งพอสร้าง MetaMask แล้วเนี่ยมันก็สามารถ interface กันได้กันกับทาง Decentraland นะครับผมซึ่งมันก็สามารถให้เราเนี่ยเอาเงินเข้าไปใส่ใน MetaMask แล้วก็สามารถซื้อเสื้อผ้านะครับช้อปปิ้งหรือซื้อที่ดินหรืออะไรเนี่ยติดของต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย Decentraland เนี่ยก็เปิดเล่นกันแบบ beta อยู่นะครับผมก็อย่างที่ผมเดินไปดูนะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมก็เข้าไปในบาร์แห่งหนึ่งนะครับก็ไปนั่งจิบเบียร์ไปเล่นดนตรีเล่นเปียโนไป ไปเล่นโต๊ะสนุกอะไรขำๆไปนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเพลิดเพลินแล้วกันนะแบบดึกๆใครไม่มีอะไรทำนะครับก็เข้าไปเดินเล่นใน Decentraland ก็ ก็ค่อนข้างแปลกใหม่ดีเหมือนกันนะฮะก็เป็นโลก Metaverse นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
อ่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยเอ็ดเวิร์ดฝนตกใช่ไหม
ฝนตกครับมันเพิ่งหยุดเลยนะครับเนี่ย
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องระมัดระวังด้วยนะเดี๋ยวไม่สบายกันนะฮะอ่ามีเสื้อกันฝนต้องใส่ด้วยนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับพี่ม่อนครับ
อ่าก็เมามันมากเลยนะมีการไปเที่ยวที่เกาหลีได้แล้วนะฮะสำหรับเรื่องราวของชาวคริปโตนั่นเองนะฮะค่ะอ่ะตกลงรัสเซียคุมแล้วล่ะไม่รู้ชาวบิตคอยจะชอบหรือไม่ชอบนะต้องตามดูนะอ่าเขาเกิดมาเพราะเขาไม่อยากให้ใครคุมอ่าแต่เมื่อมีการคุมเขาจะทำยังไงกันอ่ะก็ติดตามไปโลกบางโลกอ่ะก็ไปได้ดั่งใจเสมอนั่นเองนักทุนนะฮะก็โดนคุมตลอดเวลานะฮะในตอนนี้พออยู่ร่วมกันในสังคมสังคมก็จะต้องมีกฎและระเบียบนั่นเองนะคะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.